สวัสดีครับ โอเค ได้ยินเสียงเนาะ อ่า ก็เดี๋ยวมาสอนในเรื่องของ input นะครับ input แล้วก็ส่งค่าออกมานะครับ อ่า แล้วก็ให้มันพิมพ์เองได้นะครับ โอเค ก็อันดับแรกนะครับ เราก็มาตรงรูปเครื่องมือช่างนะฮะ แล้วก็เลือกตรงฟังก์ชันนะครับ พิมพ์ไปนัวอ่า พิมพ์ไปในคีย์บอร์ดนะครับ เป็นตัว I นะฮะ โอเค พิมพ์เป็นตัว I นะครับให้มาเป็น input box นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ตัว return นะครับ ก็พิมพ์ใส่เป็นค่าอะไรก็ได้ อของผมก็ พิมพ์ไปเลย input input อ่า เอฟ บี นะครับ โอเค ทีนี้ ตรงนี้นะครับ ก็กดโอเคไปเลยนะฮะ title title ก็ผมพิมพ์ไปว่ากรุณา กรุณา ใส่ ข้อมูล อ่า อันเนี้ย อันเนี้ยมันจะเหมือนเป็นประมาณว่า อ่า ประมาณแบบ default default ก็คือประมาณเวลามันมี pop up เด้งขึ้นมาใช่ไหมฮะ แล้วก็ไอ้ตรงตรง label ตรงช่องให้ใส่ตัวอักษรน่ะนะครับ ถ้าไอ้ตรงเนี้ยเราไม่ได้พิมพ์อะไรเข้าไปเลยนะฮะ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็คือมันจะเป็นช่องว่างๆ ก็คือจะเป็นช่องว่างๆแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราใส่ข้อมูลตรงไปนี้ด้วย เวลามันเปิดให้เราใส่ข้อมูลขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมี มันก็จะมีตัวอักษรที่เราใส่เข้าไปอยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวสาธิตให้ดู นะครับ อ่ะผมพิมพ์ว่าลอง นะครับ พิมพ์ไปว่าลองนะฮะ นะครับผม มันก็จะขึ้นมาให้นะฮะ เป็น เป็นค่าแรกนะครับผม เห็นไหม ว่ามันขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็ อันนี้ก็เอาออกไปนะครับ ไม่ ไม่ได้ใช้ โอเค เมื่อเราเซตแบบนี้มาแล้วนะครับผม message นะฮะ เราก็ ในเรื่องของ ของ การส่งข้อมูลให้มันมาพิมพ์ในนี้เองนะครับ เราก็จะใช้ เป็นตัว ตัวนี้นะครับ search search string โอเค เดี๋ยวสักครู่นะฮะ ผมขอ อ่า เอานี้แล้วกันนะครับ type tag อันนี้ อ่า ง่ายดีนะครับ text ก็มาใช้อันนี้นะครับผม อ่า รับค่าจากอันนี้มานะฮะ แล้วก็กดโอเค อันนี้ก็คือประมาณว่าให้มันส่งข้อมูลเนี่ยนะครับ ให้มัน ให้มันวางเลยไหมนะครับ เหมือนเรากด control V เอง ก็กดเปิดไว้นะครับ แล้วก็กดโอเค ทีนี้เราจะให้มันเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับ มาเลือกเมาส์ position แล้วก็กด Control กด Control นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ แล้วก็ให้มันคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา โอเค ทีนี้เราก็ Control A นะครับ คุมให้หมด คลิกขวา เลือกนะครับตรงนี้ อันนี้คือ basic นะครับ ใครจะไป adapt เพิ่มเติมได้นะฮะ แต่ว่าผมสอน basic ให้ก่อนว่า เออกดแบบนี้แบบนี้นะ มันจะได้แบบนี้นะฮะ อ่าลองลองกด play ดูนะครับ ให้เราทีนี้มันให้เราใส่ค่า อ่า เราผมพิมพ์ลองดูหน่อย นะครับ เห็นไหม ก็เมื่อมันเมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วมันก็จะจัดเก็บ ข้อความเข้ามาอยู่เข้ามาอ่าเก็บข้อความไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาเมาส์มาเลื่อนมาตรงนี้ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็ วางข้อความตรงนี้ลงมานะครับ อันนี้คือการที่แบบว่าให้มันมี message นะครับ เผื่อใครเอาไปใช้ค่าอะไรนะครับ เผื่อเผื่อใครเอาไปทำเป็นแบบนี้ อ่า เผื่อใครไปทำแบบนี้นะแป๊บนึงนะ ผมขอลองอ่ะ นะครับ เนี่ยมา x y x y if if request available นะครับอ่า แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมบอก เดี๋ยวผมขอลองแป๊บนึง ทุกคลิปที่ผมทำผมจะด้นสดนะ มันก็เลยเวลาที่ผมจะแหกกฎแหกอะไรที่เวลาสอนนี่มันไม่ไม่ได้ตั้งใจจากที่สอนเนี่ยแบบนึกเพิ่งนึกได้เนี่ย มันก็ขอลองขอลองก่อนนะครับ ถ้าลองแล้วก็เดี๋ยวบอกนะฮะ บางฟังก์ชันนะครับผม ผมก็ก็ลองสดเลยนะครับ ก็คือไม่ไม่เคยใช้ไม่เคย test ก็ลองสดอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างนะครับ โอเค อ่ะ โอเค อันนี้ก็ได้มาแล้ว โอเค เดี๋ยวอธิบายนะครับ เดี๋ยวผมอธิบาย อ่าอันดับแรกเนี่ยเผื่อใครเอามาเอามาใช้นะครับ ก็คือ หนึ่งทำเป็นแบบว่ารับค่าจากตรงนี้มานะครับ ถ้าค่ามันไม่เป็นจริงให้มันทำอะไร ถ้าค่ามันเป็นจริงให้มันทำอะไรนะครับ ก็เอามาเซตตรงนี้นะครับผม ใช้ใช้ if นะฮะตรงนี้ อ่า แล้วเราก็เอาตรงนี้นะครับให้มันหาให้มันรับค่าจากไอ้ตรง input นะครับ input input ตรงนี้เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะมีความหมายนะฮะเราก็เซตได้ว่าถ้าถ้ามากกว่าน้อยกว่าให้มันทำอะไรนะครับ ก็ใส่ได้หรือเท่ากับเท่ากับหมายความว่าถ้าเกิดค่ามันเท่ากันนะครับ ให้มันทำอะไรนะฮะทีนี้ผมก็ใส่ ห้า เนาะอ่าเท่ากับว่าถ้าเรารับค่าจาก input มาแล้วนะครับ ผมมีค่าเท่ากับ ห้า นะครับ ก็คือเงื่อนไขเป็นจริงนะฮะเราจะให้มันแสดงเป็น message นะครับ บอกเราว่านะครับ เป็นจริงนะครับได้แบบนี้ก็ Ctrl C เลยนะครับ ใส่ขี้เกียจแล้วก็ V อันนี้ก็มาแก้ไขนะครับ ถ้าดู อี พี เก่าๆ จะทำตามผมทันนะนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มันก็จะประมาณว่าถ้าเกิดเรารับก็เราใส่ข้อมูลใส่ข้อความเข้าไปใน input แล้วนะครับ แล้วค่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับ มันไม่ได้เท่ากับ ห้า มากกว่าหรือน้อยกว่า ห้า นะครับ มันก็จะไม่เป็นจริง มันก็จะมาทำงานใน else นะฮะ แต่ถ้าเกิดเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ มันก็จะส่งข้อความบอกว่าเป็นจริงนะครับนะถ้าเกิดใส่ ห้า นะนะครับ เงื่อนไขเป็นจริง จบแล้วนะฮะ ถ้าถ้าไม่เป็นจริงนะครับหนึ่งนะ ถ้าไม่เป็นจริงนะครับอ่ามันก็จะบอกว่าไม่เป็นจริงนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขการใส่ค่านะฮะสำหรับอ่า input นะครับ ก็เผื่อใครไป adapt ใช้เท่าเท่าที่เคยเห็นก็น่าจะเป็นแบบประมาณสร้างเป็น array นะครับ เก็บข้อมูลนะฮะ ก็คือไอ้ mess ไอ้ message เนี่ยนะครับ มันก็ใส่ข้อความเข้าไปนะฮะ แล้วก็ทำพวกตัวแปรบวกลบคูณหารอะไรเงี้ย แบบว่าเผื่อเผื่อบางเกมบางข้อมูลนะครับ อ่ะ เอาง่ายๆ เหมือนนี่อืม เดี๋ยวให้ดู นึกไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ อันนี้มัน BlueStacks อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น โปรแกรมนะครับ เอาไว้ เทรด โอเค เราไม่มาพูดถึงใน โอ ดี ซี อ่ะโอนอ๋อวันนี้มันวันนี้ โอเค เปิดมาหนึ่งอันนะครับ นะฮะ จะเห็นว่าในโปรแกรมเนี่ย เผื่อบางโปรแกรมเผื่อคนเอาไปประยุกต์ใช้ เอ้า อะไรวะ มาหมดอายุอะไรพอพอดีพอดี โอเค เนี่ย เราจะเห็นว่าเผื่อ เผื่อบางคนเอาไปใช้นะครับ แบบว่าประมาณไอ้รับค่า input ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ อ่ะ ผม ผมทำให้ดู เผื่อใครไปทำบอทอะไรพวกนี้นะครับ บอทรับค่าที่เราสามารถเซตค่าเองได้นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวสาธิตง่ายๆ ผมอาจจะไวๆนะนะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจมาสอนที่ ที่จะหัดทำก็คือเอาแค่เบสิกนะครับ เมาส์คลิก เมาส์เลื่อนมาตรงนี้ คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ แล้วทีนี้ อ่ะ มันมี มันมีหนึ่งอยู่ก่อนหน้านะครับ ผมจะให้มันคลิกซ้ายแบบดับเบิลคลิกนะฮะ โอเค แล้ว แล้วนะครับ แล้วให้มัน วางนะครับ วางข้อความนะฮะ ที่เราใส่เข้าไปเป็นตัวเลข clipboard to โอเค อ่ะ แบบง่ายๆเลย ก็คือให้มันเมาส์เลื่อนมาตรงนี้ ดับเบิลคลิกหนึ่งครั้ง นะฮะ แล้วก็วางข้อความที่ผมจะใส่เข้าไป สมมุติว่าเราเขียนบอทที่จะต้องให้มันกำหนดเงินเอง บางครั้งอาจจะใส่ไม่เท่ากัน บางครั้งอาจจะใส่ใส่เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็สมมติว่าผมใส่สิบนะครับ เห็นไหม เนี่ย มันก็จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่เป็นสิบนะฮะ อ่า แล้วก็เผื่อใคร เอ่อ เผื่อใครแบบว่า เออ อยากให้ อยากให้มันมีการบวกลบคูณ หรือว่า อ่า ประมาณแบบ เขาเรียกอะไรนะ แบบเพิ่มจากค่าที่เราใส่เข้าไปนะฮะ ก็ทำได้นะครับ ทำได้ ก็เดี๋ยว มาลองเซตกันนะครับ ก็มาตรง ตรงนี้ x y set นะฮะ อ่า ตัวนี้เท่ากับผมจะเขียนว่า martingale แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นไอตัวนี้นะที่ ที่ใช้ martingale นะครับ เท่ากับ อ่า เลือกอันนี้นะครับ อ่า แล้วก็เลือกอันนี้ input ก็คือรับค่าจากตัวนั้นมา เอ่อ ให้มันคูณนะครับ คูณปะวะ คูณเนาะ คูณ นะครับ คูณ คูณ หนึ่งจุดห้า อ่ะเดี๋ยวอาจมันอาจจะไม่อาจจะไม่เห็นเอาเป็นสองแล้วกันง่ายดีนะครับ เอาเป็นสอง อ่ะ martingale input ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ตรงนี้ก็มาเปลี่ยนนะครับ จากอันนี้ก็จะเป็น martingale นะฮะ อ่า อันนี้คือลองนะ ผมใส่เป็นหนึ่งแล้วกัน นะครับผม อ่า เห็นไหม มันก็จะเป็นสองนะครับ แล้วถ้าเกิดผมพิมพ์เป็นสิบอ่ะ นะครับผม เนี่ย เห็นไหม มันก็ มันก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ใช้ได้หลายแบบนะฮะ ก็จะเป็นค่าที่ใส่เข้าไปแล้วให้บวกลบคูณหารแล้วค่อยมาพิมพ์ในข้อความนะครับ ตามที่ต้องการหรือทำเป็นแจ้งเตือนมาบอกว่า เออ ตอนนี้ อ่า อย่างเช่นใครทำ ทำบอทพวกเล่นเกมที่แบบเงินหมดแล้วต้องเติมพลังด้วยนั่นจะเติมเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็ทำแบบนี้ได้ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดสงสัยหรืองงตรงไหนก็พิมพ์พิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน Facebook หรือว่า YouTube ไว้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขอจบคลิปสอนเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ